ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Sao nudmanee ເດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ນຸດມະນີຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຮ້ານກາແຟຂອງອ້າຍກ້ອງຫ້ວຍໄລ່ເພິ່ນເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ນຸດກໍໄດ້ມີໂອກາດເນາະ ໄດ້ຂີ່ລົດອອກມາທາງນອກເນາະ, ເນື່ອງຈາກວ່າບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ອອກໄປໃສເນາະ ເພາະວ່າໂຄວິດເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ນຸດກໍໄດ້ຫຼຽວເຫັນຮ້ານກາແຟຂອງອ້າຍກ້ອງຫ້ວຍໄລ່ເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງຊື່ຮ້ານວ່າ ກ້ອງຫ້ວຍໄລ່ອີຫຼີນ່າຄາເฟ่ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນຸດຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ວ່າຮ້ານຂອງເພິ່ນນັ້ນຊິມີຫຍັງແດ່. ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍເດີທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວນຸດຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເນາະ.
ก็มีหลายสี อ่ะ ดูดีๆ นั่นสีอะไร มองไปเป็นสีผีนะ
ທ່ານຜູ້ຊົມ, ດຽວນີ້ນຸດມະນີກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວເນາະ, ມາຮອດອັນຢູ່ທົ່ງນາແລ້ວເນາະ, ຫ້ວຍໄລ່ອັນຄາເฟ่ຂອງເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ມັນກໍຊິມີສະພານອັນຍ່າງຂ້າມໄປຮອດຕູບແບບສອດຫາກັນຫັ້ນນະ, ວ່າແຕ່ເຮົາຊິເລືອກຢູ່ຕູບໃດເນາະ, ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ, ຊ່ວງໂຄວິດນັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າອ້າຍກ້ອງຫ້ວຍໄລ່ເພິ່ນກໍໜ້າຮັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ, ມາຮັບແຂກຮັບອີ່ຫຍັງດ້ວຍຕົວເອງເນາະ, ມາຮ້ອງເພງ ຫຼືວ່າໃຫ້ອັນຄົນທີ່ວ່າມາກິນກາແຟເນາະ ເປັນແຟນເພງຂອງລາວຫັ້ນນະ ຖ່າຍຮູບຖ່າຍອີ່ຫຍັງນຳ. ດຽວນຸດຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ ວ່າອ້າຍກ້ອງຫ້ວຍໄລ່ເພິ່ນຮັບຕ້ອນຮັບຢ່າງດີເລີຍເດ້. ຖ້າຜູ້ໃດຜ່ານໄປຜ່ານມາກໍສາມາດມາໄດ້ເນາະທຸກຄົນ.
ครับ คำตอบคือเก่าแหละครับผม บ่มีครับ ครับผม
สรุปแล้วว่างงานแม่นบ่ครับ
บ่ว่างเด้ครับผม ฝากถาม เกิดมา 34 ปี ไม่เคยตีกับแฟนเพลง เห็นแล้ว เอ้ย นั่นนัก หรือแฟนเพลง ลองไหมวัยรุ่น
โตมาได้ยังไงวะ
ปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ เกิดปฏิสัมพันธ์ได้เลย เรามีความเป็นห่วงพนักงานของเรา จึงตัดสินใจที่จะหยุดงาน 1 วัน วันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้อง อุ๊ย
มีการบูลลี่กันขึ้นนะคะ ว่าร้านไส้กรอก
สุดยอดครับแม่ครับ
ยามเฮ็ดนาก็ดำตั๊ว
แม่นครับผม
สอนหวกแม่ นาเร็ว นาเร็ว มาแล้ว
ครับผม
มาอีหล่าเร็ว
มาเลยครับ
ก็ได้มาเห็นตัวจริงของอ้ายก้องห้วยไร่ เพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะท่านผู้ชม ก็สิประมาณนี้ ทางหน้านี่ก็เป็นหน้าร้านของเพิ่นเนาะ ก็มีหลายแนว มีตำ มียำ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนาะ มีกาแฟ มีหยังต่างๆ เนาะ หม่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของเพิ่นเนาะ ซึ่งร้านกาแฟของเพิ่นนี่ก็สิมีอยู่สองแบบ ก็คือมุงอันผ้าสีขาวแบบนี้ แล้วก็มุงหญ้าคาเนาะ ก็งามหลาย เป็นแบบธรรมชาติบ้านๆ ของเฮาเนาะ นี่ก็สิเป็นสะพานข้าม หรือว่าเขาขัวข้ามมาถ่ายรูป มีคันไดขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอิน แบบเป็นวิวเนาะ จุดชมวิวอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็สิงามสำหรับสาวๆ ที่ว่าสายคาเฟ่จั่งซี้ก็ห้ามพลาดเด้อ หม่องนี้งามแฮง เป็นแบบธรรมชาติลาวๆ หั้นนะ เป็นแบบอีสานเนาะ ก็ห้ามพลาดเด้อ หม่องนี้งามแฮง อันนี้ก็เป็นทางเข้าของร้านกาแฟของอ้ายเพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนี้ ทางข้างนี้เพิ่นก็สิมีเลี้ยงกระต่าย เลี้ยงเต่า เลี้ยงหมูเนาะ ก็สิงาม สาวๆ ที่มาถ่ายรูปเช็คอินแม่นบ่ สาวงามแฮง อันนี้ก็ก้องห้วยไร่อีหลีน่าคาเฟ่เนาะ หม่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ งาม ก็ฝากแหน่เด้อทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ วิวก็งาม แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวก็มาได้เนาะ ร้านเพิ่นนี่สิอยู่อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครเนาะ ซึ่งเพิ่นเปิดในเวลา 9 โมงจนฮอด 7 โมงแลงเนาะ 7 โมงครึ่งเนาะทุกคน ถ้าไผอยากมาเล่นมาเที่ยวจั่งซี้นะ แบบธรรมชาติแบบบ้านๆ เฮาเนาะ มีทุ่งนา มีแบบเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงกระต่าย เลี้ยงหมู เลี้ยงอิหยังจั่งซี้นะ อยากมาเบิ่งแบบวิถีบ้านๆ จั่งซี้ อีสานจั่งซี้กะมาได้เนาะทุกคน ก่อนสิไปนี่กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุชแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย สบายดีเด้อท่านผู้ชม